ไงอับอายใครที่หน้าเขาก็บอกคุณหญิงเอาไม่เข้ามาในบ้านยังไง
หยุด
ครับ
ใจเย็นครับคุณท่านขอทีนะครับคุณท่านครับ
พอกันทั้งหมด ไม่ได้เรื่องเลยสักคน
นี่
เป็นไงฮะ ไม่ตัวดี เป็นยังไง งามหน้าไหม ดูสิ ลำพังตัวเองเนี่ย ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย และถ้าลูกในท้องเองเกิดมา จะเอาปัญญาที่ไหนไปดูแลลูก เองจะปกป้องลูกเองได้ไหม เวรกรรมจริงๆ วันนี้ ฉันคุณหญิงมะลิวัลย์ จะขอเป็นคนบาปสักครั้งหนึ่ง ฉันจะยอมเป็นคนใจบาปสักครั้งหนึ่ง ฟังเอาไว้นะแพรวพรรณ
พวกมึงนี่นะ
ฉันจะพาแกไปทำแท้ง
ฮะ คุณหญิง เวรแล้วเวรกรรมแล้ว
เวรกรรมจริงๆ
หญิงใจเย็นนะคุณหญิง
ไม่ต้องเสือกเลย
ไม่ต้องร้องไห้
เป็นห่วงแพรวสิ
จะใส่ตะกร้าล้างน้ำ เผื่อจะมีคนดีๆเข้ามาดูแลเองบ้างไปไม่ต้องร้อง
ใจง่ายเหมือนแม่มึงนะ ถูกปัญหาตัวซวยจริงเลย
เดี๋ยว
กวาดสายตามาอีกแล้ว
ประทานโทษนะคะ อีฉันคุณหญิงมะลิวันเจ้าค่ะ ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งตราตั้ง